Tristeza, por favor, vai embora. Minha alma que chora está vendo meu
ในคลิป นี้เราจะเริ่มทำการ retouch บริเวณ ตาขาวแล้วก็ฟันนะครับ ให้มีความขาวเนียนใสมากยิ่งขึ้น ก็เลยมีชื่อว่า ตอนเกี่ยวกับ eye นะครับ eye แล้วก็ teeth นะครับ teeth whiter นะครับ ก็ทำให้ขาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมหวังว่าในตอนนี้คุณคงได้เรียน 2 ตอนที่แล้วก็คือการลบริ้วรอย แต่ว่าเผอิญว่าภาพของคุณนริศภาพนี้ของคุณนริศนะครับ เป็นสมาชิก Lifetime ในคลาสเราเอง ก็ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรมากมายอยู่แล้ว แล้วก็หน้าก็ไม่ได้ทำผมก็เลยข้ามขั้นตอน 2 ขั้นตอนนั้นไปละนะฮะ แต่ในตอนนี้ผมจะให้คุณเห็นถึงความแตกต่างในการใช้ adjustment layers นะครับ ในการทำฟันกับตาให้ดูขาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ การทำนั้นก็ไม่ยากนะครับ คุณมาที่ adjustment นะครับ adjustment layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก hue saturation นะครับ hue saturation นะครับ จะมี property 3 ตัว 4 ตัวนะครับ แต่คุณใช้แบบลัดได้เลยก็คือ ก่อนอื่นเนี่ยให้คุณซูมดูระยะใกล้ๆก่อนนะครับ ซูมดูแล้วสลับเป็น hand tool โดยการกด space bar ซูมเมื่อกี้ใช้ control บวกนะครับ ถ้าจะซูมออกก็ control ลบ แต่ถ้าเป็นของ Mac ก็เป็น command บวก command ลบแทนนะครับ การที่จะดูว่า ภาพ ตรงจุดที่เราต้องการปรับแต่งเนี่ยมีสีอะไรซ่อนอยู่ก็ให้เลือกตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ click and drag นะครับ in image to modify saturation ให้เลือกตรงนี้แล้วเอาไปจิ้มเลยนะครับ คุณจะเห็นว่ามีสีแดงซ่อนอยู่ เพราะว่ามันเป็นเส้นเลือดในตาใช่ไหมครับ วิธีการจะลบออกไปนะครับ มี 2 วิธีหนึ่งคือคุณลดค่า saturation ลงให้จางให้สีเลือดตาเนี่ยจางลง แล้วก็ทำให้สีนั้นเข้มขึ้นเห็นไหมครับว่า ตรง property ของ red เนี่ยก็จะมีค่าความสว่างเพิ่มมากขึ้น แต่คุณจะเห็นว่ามันจะไปทั้งภาพนะครับ แล้วก็จิ้มที่2นะครับคือที่ฟันแน่นอนว่าต้องเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ยครับจะขึ้น yellow คุณก็ต้องลด saturation แล้วก็เพิ่ม lightness เข้าไปประมาณนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าภาพดูไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันส่งผลทั้งหมด ก็เลยต้องมา สลับให้สีขาวเป็นสีดำใน mask ของ adjustment layer โดยการกด Ctrl I ใน Windows หรือว่า Command I ใน Mac นะครับ ก็จะเป็นการปกปิด ส่วนที่คุณปรับแต่งทั้งหมด จากนั้นให้คุณกด B เปลี่ยนเป็น brush tool นะครับ ปรับแต่งค่าความฟุ้งของขอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำการเริ่มระบายส่วนที่คุณต้องการปรับแต่งลงไปเท่านั้นเองฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับว่า ส่วนของดวงตาก็มีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ไปส่งผลต่อจุดอื่น นี่คือการใช้ layer ควบคู่ไปกับการทำงานกับ adjustment นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะ โอเค ต่อไปเป็นตรงฟันนะครับ ตรงฟันก็จะมีไฮไลท์นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ฟันมันไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ทำการเลือกได้ง่ายนัก คุณจึงต้องใช้ Quick Selection Tool ในการกดปุ่ม W นะครับ เพื่อเรียกใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ขึ้นมา แล้วก็เลือก เห็นไหมครับว่าฟันจะถูกเลือกนะครับ พอฟันถูกเลือกคุณต้องมาทำการกำหนดค่าขอบที่คุณเลือกนะครับ ด้วยปุ่ม Refine Edge นะครับ Refine Edge ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ คลิก Smart Radius ลองหาขอบที่แท้จริงดู แล้วก็เลื่อน Smooth ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะฮะ แล้วผมก็เลือก Output เป็น Selection นะครับ ตรงอื่นคุณไม่ต้องไปปรับเลยนะครับ กดโอเคเท่านั้นเอง คุณก็จะได้พื้นที่ที่เป็นฟันแบบที่คุณเลือกเมื่อกี้ แล้วคุณก็ใช้พู่กันที่ทาสีขาวนะครับ เพื่อแสดงผลเอฟเฟกของ Adjustment Layer เข้าไปเท่านั้นเอง แล้วก็ทำการระบาย ทีนี้นะครับ การระบายเนี่ยมันจะทำให้สีฟันดูหลอกหรือตาหลอกจนเกินจริงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น move tool ในการกด V แล้วก็กด Ctrl D หรือว่า Command D ใน Windows เอ้ย Command D ใน Mac Ctrl D ใน Windows เพื่อทำการยกเลิกพื้นที่การเลือก คุณจะเห็นว่านะครับ ฟันกับตาเนี่ยมันดูขาวหลอกเกินจริงไป ในการทำงานคุณต้องให้ความแนบเนียนของภาพมาเป็นสำคัญก่อนนะครับ โดยการลดค่า opacity ลงมาเหลือที่ 50% หรือว่าจะน้อยกว่านี้คุณสังเกตที่ฟันกับที่ตานะครับที่ตานะครับที่ก็ที่ฟัน ผมทำการลดนะครับ เพิ่มสัก 50 แล้วกัน เนี่ยประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ คุณดูนะครับ อันนี้คือก่อนทำเห็นไหมฮะ นี่คือหลังทำนะครับ สว่างขึ้นกว่าเดิมนะครับ เท่านี้เองครับ ไม่ยากเลยนะครับ